ค่ะผลผลิตพริกขี้หนูสวนของแม่บูนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาทำการตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องเสียดายเพราะเราไม่จำเป็นต้องตัดต้นพริกทิ้งทั้งต้นนะคะ ส่วนที่กิ่งที่เป็นโรคเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะวิธีการดูแลของแม่บูนะคะ ก็จะใช้ เป็นปุ๋ยเปลือกไข่ ซึ่งแม่บูได้ทำเองค่ะโดยการที่ใช้เปลือกไข่ที่เหลือจากในครัวเรือนของเรานะคะ ไว้แม่บูจะทำคลิปให้ดูค่ะแล้วก็ใช้ด้วยปุ๋ยหมักค่ะปุ๋ยหมักสูตรของแม่บูเองค่ะ ใช้น้ำนะคะจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ เติมลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ในน้ำของเราค่ะ และสารจับใบ แม่บูจะใช้น้ำมันพืชประมาณ1ช้อนค่ะ1ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ข้อนำมารดที่ใบค่ะใบของพืชนะคะ ให้เขาเกาะใบ เพื่อให้แมลงที่จะมาวางไข่ หรือมาเกาะใบของเราเนี่ยค่ะหนีไปนะคะ เพราะในจุลินทรีย์หน่อกล้วย จะมีสารที่แมลงไม่ชอบค่ะสารที่รสฝาด กลิ่นเหม็น ส่วนที่โคนลำต้นก็รดราดลงไปได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ ประมาณ อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ สลับกันกับ น้ำหมักสูตรไล่แมลงค่ะ ผสมน้ำในอัตรา2ช้อนโต๊ะ ในน้ำ20 ลิตรค่ะ และน้ำมันพืชเป็นสารจับใบประมาณ1ช้อนชานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะได้ผลไหม จากการที่แม่บูได้ทำสาวของพริกขี้หนูสวนนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพริกของแม่บูที่ทำการทำสาวพริกไว้นะคะ วันนี้พริกมีผลผลิตแล้วค่ะ ได้ผลเลยค่ะนี่ไงคะ สุกเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะวันนี้แม่บูก็มาเก็บพริกที่แม่บูได้ทำการทำสาวให้พริกก็แล้วนะคะตัดแต่งกิ่งแล้วก็มีลูกที่สมบูรณ์แล้วค่ะ ตอนนี้แม่บูจะเผยเคล็ดลับ การที่ทำให้พริกไม่เน่าโดยการดักแมลงวันทองค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะ อุปกรณ์ของแม่บูค่ะซึ่งใช้ขวด2ลูกตัดปากนะคะ ใช้ กะเพราค่ะ เป็นสารดักล่อ แมลงวันทองเขาก็จะชอบกลิ่นกะเพรานะคะ แมลงวันทองก็จะเข้าไปติดในขวดค่ะ นี่ค่ะสำหรับเพื่อนๆ ที่ปลูกพริกอยู่แล้วนะคะถ้าเจอพริกมีปัญหา ก็นำสูตรของแม่บูไปใช้ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ประโยชน์จากคลิปที่แม่บูทำช่วยกดไลค์กดแชร์แม่บูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ